สวัสดีค่ะ สวัสดี
ดีครับ
อยู่ตรงกลางเลยนะ
สวัสดีครับมันเพิ่งเจอกันไปเอง
อ่ะเมื่อวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ไหม ได้เลยค่ะ
ลิติด
หืม ไม่มีครับ ของฉันมีไหมไม่มีนะ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมงานในวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็นี่เป็นครั้งแรกที่แบบฟอสกับน้ำตาลได้มาร่วมงานกับทางเลอซาชาครับก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับแล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาให้การต้อนรับแบบเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกจริงๆเราเคยเจอกันตามแบบรายการเนาะยังไม่เคยออกอีเวนต์ด้วยกันวันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณทางเลอซาชามากๆเลยนะคะ
อืม
ที่ให้พวกเราสองคนมาร่วมงานด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้น้ำตาลมีร้องเพลงด้วย
ใช่ก็จริงๆแล้วอย่างฟอสเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตเขาจะมีงานอีเวนต์บ่อยอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็จริงๆก็ดีใจที่ได้แบบมาร้องเพลงที่งานเลอซาชานะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบก็ได้ฝึกความตื่นเต้นของเราด้วยเพราะว่าน้ำตาลไม่ค่อยได้ร้องเพลงบ่อยอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ช่วยกันร้องตามค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
อย่างวันนี้แฟนคลับทั้งคู่ก็มากันครบเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็เมื่อกี้ก็ยังคุยกับน้ำตาลอยู่ด้านหลังครับว่าเออน้ำตาลแบบตื่นเต้นไหมแบบน้ำตาลเออตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยครับก็บอกน้ำตาลว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่แบบน้ำตาลจะได้ฝึกเพราะว่าเดี๋ยวพอซีรีส์น้ำตาล
อืม
on ไปก็ผมบอกเลยว่ายาวแล้ว ร้อง
สาธุฟอส
ร้องไปเลยแบบว่า29วันแล้วกันหยุดวันหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับผม
นอกจากวันนี้มาทำยังมีกิจกรรมพิเศษอะไรที่ได้ทำร่วมกันกับแฟนๆหรือว่าร่วมกัน
อ๋อใช่วันนี้เราได้แบบเล่นเกมร่วมกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเกมที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ของฟอสนี่เขาแบบเป็นแบบจ้องตาเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะ
เล่นเกมครับใช่ ใช่ครับผมถ้าแบบว่า ถ้าแฟนๆยังแบบเขาเรียกว่าไงยังมีภูมิต้านทานกับผมมากกว่านี้นี่คือผมน้ำตาไหลแล้วเหรอครับ <laughs> ใช่เพราะเมื่อกี้มันแอบไหลไปแล้วใช่แบบเป็นคนแบบเออแพ้แฟนคลับแพ้แฟนคลับแต่วันนี้แฟนคลับแพ้ผมนะครับสลับกันบ้างแล้วกันให้ผมชนะบ้างอะไรครับใช่
<laughs> น่ารักน่ารัก เออ
ก็เรียกว่าเวลาไปออกงานไหนแฟนๆก็ยังให้กำลังใจอย่างอบอุ่น
ใช่ก็ตามมาแบบตามมาเชียร์ตามมาคอยให้กำลังใจก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมว่าแบบแฟนๆแบบบ้านของพวกเราอย่างเงี้ยแบบเออเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าสมมุติว่าเออผมมีงานหรือน้ำตาลมีงานเขาก็แบบเออช่วยช่วยกันมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเอออยากเจอเราแล้วก็แบบเออเป็นกำลังใจให้เราด้วยก็แบบว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับผมว่าแฟนๆน่ารักกันมากๆเลยเพราะว่าเอาจริงงานบ้านเราก็แบบมีค่อนข้างบ่อยเลยก็ใช่ก็แบบรู้สึกว่าแฟนๆก็แบบเรากลัวว่าบางครั้งเนี่ยบางคนแบบมาจากต่างจังหวัดหรืออย่างเมื่อกี้บางคนมาจากแคนาดาอย่างเงี้ย
อืมใช่
ผมก็แบบโอ้โฮมาไกลมากเขาแบบเออเขาแบบยินดีเขาแบบอยากมาเจอก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆ
ใช่
สุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานที่แฟนๆจะติดตามได้ มีอะไรบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะที่กำลัง on air อยู่ก็มีหนังสือรุ่นพลอยนะคะ กับทาง GMMTV ค่ะ แล้วก็มีกับทาง True นะคะ ก็เป็นเรื่อง Lawless Lawyer ค่ะ ทนายเดือดค่ะกำลัง on air อยู่เลยนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วค่ะ เป็น Girl Love เรื่องแรกของน้ำตาลด้วยพลูโตนิทานดวงดาวความรักฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับผมฟอนนะครับก็มีเดี๋ยวมีสายรหัสเทวดานะครับแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนะครับเดี๋ยวมีเรื่อง Scarlet Heart Thailand นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงพวกเรานะครับเรายังมีรายการนะครับผมที่แบบว่า
กล้อง
กำลัง on กันอยู่เลยตอนนี้
ใช่
EP 5 แล้วซึ่ง <laughs> เป็นคอนเทนต์ของน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมใช่
<laughs> คือจริงๆ เราต้องบอกว่าน้ำตาลกับฟอสเนี่ยเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แต่ว่าพอได้ไปถ่ายรายการ High Season ด้วยกันก็ทำให้เราเหมือนแบบ จริง ๆ ก็กระชับมิตรแหละ น้ำตาลรู้สึกว่าเออก็สนิทกับฟอสสนิทกับเพื่อนเพื่อนคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามกันดูค่ะสนุกดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ รายการก็สนุกมากๆครับก็เดี๋ยวต่อไปก็ EP 6 แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมใครที่แบบว่าติดตามผลงานพวกเราอยู่ก็อย่าลืมรายการของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า